สวัสดีครับ ส่งงานนะครับ สิบ นิ้วนะครับ สิบ นิ้ว สามหมื่น นะครับ ออนิว power สาม ตัวครับ สาม ตัวกระจังหน้า สี่ ดอกนะครับ ไม่เอาแผงซาวนะครับ
เป็นหยังคือเบิ่งเศร้าเศร้าแท้น้อ ลา
สิบ นิ้ว ร้อยแปดสิบ นะครับ งานประกอบ
ผิดกันกับผู้บ่าวมา แม่นบ่ แววตาที่เคยงดงามเป็นสีโทโท เจ็บใสบอกอ้ายได้บ่ คน ดี
กับผู้บ่าวคนที่น้องฮัก เขาคักเขาแน่ มามื้อนี้เขาคือบ่แค น้องเลย บ่เป็นคือจั่งคนเก่าที่คุ้นเคย แล้วเขาก็บอกเลิกเสย ในมื้อนี้